สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆมาฝากมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้ก็ต้องขอเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศนั่นเองครับสำหรับโพสต์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุนทรรักรงด้วยนะครับที่ให้มาเผยแพร่และก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบทั่วกันนั่นเองครับก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจจะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไปนั่นเองครับ มาดูเรื่องกันเลยครับการยางแห่งประเทศไทยก็ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางที่มีทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับธกส.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งคนที่เคยได้เฟสแรกและที่ไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรต่างๆแต่ว่าท่านยังไม่ได้รับเงินชดเชยเลยสักงวดนั้นงวดนี้ก็ลุ้นกันเลยครับเพื่อโอนชดเชยของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมและงวดที่สอง พฤศจิกายนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองคาดว่าเงินจะโอนเข้าบัญชีของท่านในราววันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แต่ยังไม่ครบถ้วนทั้งหมดนะครับกยท.จะค่อยๆทยอยส่งรายชื่อส่งธกส.หลังจากการผ่านการรับรองสิทธิ์จากคณะทำงานระดับตำบลนั่นเองครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าที่ท่านจะได้รับเงินส่วนนี้ที่ท่านได้บ่นๆกันว่ายังไม่ได้นั่นเองครับยังไงก็มาดูตารางจำนวนรายการต่างๆจำนวนไร่จำนวนเงินของแต่ละที่นั่นเองครับว่าจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังมาชมกันเลยครับ